สิบ พลังผลปีศาจที่มีประโยชน์มากๆในชีวิตจริง สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งที่ช่อง todaymanga ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนชาววันพีชที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงพลังผลปีศาจที่ดูแล้วมันมีประโยชน์มากๆในชีวิตจริงเดี๋ยวเราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นตัวละครในเรื่องวันพีชถ้าพวกเขาเลือกได้ก็คงจะเลือกพลังผลปีศาจที่ทำให้พวกเขามีพลังและก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นโลกในความจริงผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะอยากได้พลังผลปีศาจที่มันมีประโยชน์ในด้านอื่นๆมากกว่าพลังผลปีศาจที่มันมีประโยชน์ในด้านการต่อสู้เพราะก็อย่างที่เราเห็นกันเลยครับว่าในชีวิตจริงเนี่ยพวกเราก็ไม่ได้ไปสู้กับใครแบบเอาเป็นเอาตายแต่อย่างใดเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าพลังผลปีศาจที่มันมีประโยชน์มากๆในชีวิตจริงเนี่ยมันจะมีผลอะไรบ้างซึ่งก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยและสำหรับใครที่กดแล้วแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าเริ่มจากผลที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือผลปีศาจสายพารามีเซียผลกิโลกิโลหรือว่าผลจ้องมองที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถมองเห็นได้ทุกสิ่งในรัศมี สี่พัน กิโลเมตรและสามารถอ่านใจคนอื่นได้โดยผู้ที่ครอบครองพลังผลปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือวิโอลาซึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมมองว่าพลังผลปีศาจผลนี้มันมีประโยชน์มากๆในชีวิตจริงนะครับก็เนื่องจากการที่เราสามารถอ่านใจหรือว่ารู้ความคิดใครได้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรจะได้เปรียบมากๆเลยนะคือไม่ว่าจะเป็นการจีบสาวหรือว่าการดูบอลหรือดูคอนเสิร์ตระยะไกลเนี่ยเราก็สามารถทำได้หมดเลยอีกทั้งเมื่อไหร่ที่เราเริ่มไม่ไว้ใจใครเราก็สามารถอ่านใจคนคนนั้นได้อีกด้วยซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันไม่มีใครที่สามารถโกหกเราได้เลยนอกจากนี้ถ้าเรามีอาชีพเป็นสื่อหรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับตำรวจอะไรทำนองนี้นะครับพลังผลปีศาจผลนี้มันก็จะยิ่งมีประโยชน์มากขึ้นไปอีกมาต่อที่ผลที่สองนะครับนั่นก็คือผลปีศาจสายพารามีเซียผลสุเกะสุเกะหรือว่าผลล่องหนที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถล่องหนได้โดยผู้ที่ครอบครองพลังผลปีศาจผลนี้นั่นก็คือชิริวซึ่งผมเชื่อว่าสำหรับพลังผลปีศาจผลนี้ถ้าผมไม่พูดถึงก็น่าจะมีหลายๆคนที่เขามาทวงผมที่ใต้คอมเมนต์อย่างแน่นอนเพราะพลังที่ทำให้ล่องหนมันก็ถือว่าเป็นความฝันของหลายๆคนเลยก็ว่าได้แต่ว่าในส่วนของประโยชน์ในด้านไม่ดีไม่ดีผมก็ขออนุญาตไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าในช่องผมเนี่ยมันมีเด็กดูเยอะเอาเป็นว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจละกันแต่ว่าประโยชน์ในด้านดีๆมันก็มีเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยคนที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันการแอบฟังแผนการต่างๆของผู้ก่อการร้ายหรือแม้กระทั่งการสอดแนมเข้าไปยังฐานทัพศัตรูเนี่ยเราก็สามารถทำได้หมดเลยแต่ก็นั่นแหละครับสำหรับประโยชน์ส่วนใหญ่ของพลังผลปีศาจผลนี้มันก็อยู่ในด้านมืดทั้งนั้นเลยมาต่อที่ผลที่สามนะครับนั่นก็คือผลปีศาจสายโลเกียผลโมลิโมลิหรือว่าผลป่าที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถสร้างควบคุมและเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้กลายเป็นป่าหรือว่าต้นไม้ได้ซึ่งเอาจริงพลังผลปีศาจผลนี้มันถือว่าโคตรจะมีประโยชน์มากๆเลยนะในชีวิตจริงเพราะนอกจากมันจะทำให้สิ่งแวดล้อมอุดมสมบูรณ์ได้แล้วมันยังสามารถใช้ในการหาเงินได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นการขายไม้เพื่อไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์การปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆหรือแม้กระทั่งการรับจ้างปลูกต้นไม้ก็ยังสามารถทำได้เลยคือลองคิดดูนะครับถ้าเรามีพลังถึงขนาดที่ทำให้ประเทศที่เคยแห้งแล้งกลายเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ได้ผมเชื่อว่าร้อยล้านหรือว่าพันล้านเจ้าของประเทศเขาก็คงจะยอมจ่ายนั่นแหละครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเราก็จะกลายเป็นกำลังหลักในการแก้ไขปัญหาโลกร้อนได้เลยทีเดียว มาต่อที่ผลที่สี่นะครับนั่นก็คือผลปีศาจสายพารามิเซีย ผลโยมิโยมิหรือว่าผลคืนชีพ ที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถฟื้นคืนชีพได้โดยผู้ที่ครอบครองพลังผลปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือบูกซึ่งสำหรับพลังผลปีศาจผลนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากได้มันมาไว้ในครอบครองอย่างแน่นอน เพราะการที่เรามีโอกาสที่สองในการใช้ชีวิตอีกครั้งมันก็ถือว่าเป็นความปรารถนาของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ คือแน่นอนว่าความตายนะครับมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆอยู่แล้ว แล้วคนส่วนใหญ่ก็คงจะไม่มีใครที่เขาอยากตายสักเท่าไหร่ โดยเราจะเห็นได้จากในละครแล้วก็ในหนังนะครับว่าเวลาที่คนเขาจะตายเนี่ยเขามักจะเสียดายชีวิต แล้วก็เสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาอยากทำแต่ถ้าเรามีพลังจากผลปีศาจผลนี้นะครับเราก็จะได้เรียนรู้จากสิ่งผิดพลาดในชีวิตแรกของเรา แล้วเราก็สามารถแก้ไขมันได้หลังจากที่เราคืนชีพกลับมาแล้วมาต่อที่ผลที่ห้านะครับนั่นก็คือผลปีศาจผลโทริโทริสายโซออนพันสัตว์มายาโมเดลฟีนิกซ์ที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถแปลงร่างเป็นนกฟีนิกซ์และใช้ความสามารถพิเศษต่างๆของนกฟีนิกซ์ได้โดยผู้ที่ครอบครองพลังผลปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือมันโกซึ่งสำหรับพลังผลปีศาจผลนี้นะครับนอกจากมันจะทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถบินได้แล้วมันยังทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถรักษาอาการบาดเจ็บของทั้งตัวเองและก็ผู้อื่นได้อีกด้วยโดยแน่นอนว่าสำหรับทุกคนเนี่ยก็คงไม่มีใครที่เขาอยากจะเป็นแผลหรือว่าเจ็บป่วยหรอกใช่ไหมครับดังนั้นสำหรับพลังผลปีศาจผลนี้มันก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะในชีวิตจริงเพราะนอกจากมันจะทำให้เราสามารถฟื้นฟูร่างกายตัวเองได้อย่างรวดเร็วแล้วมันยังทำให้เราสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างชิลๆเลยเนื่องจากพลังผลปีศาจผลนี้มันจะทำให้เราสามารถบินได้มาต่อที่ผลที่หกนะครับนั่นก็คือผลปีศาจสายพารามิเซียผลนิคิวนิคิวหรือว่าผลปุ่มเนื้อที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองมีปุ่มเนื้อปรากฏขึ้นมาบนฝ่ามือโดยผู้ที่ครอบครองพลังผลปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือบาโทโลมิวคุมะซึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมคิดว่าพลังผลปีศาจผลนี้มันมีประโยชน์มากๆในชีวิตจริงก็คือมันสามารถทำให้เราส่งตัวเองหรือว่าใครก็ได้ไปยังสถานที่ต่างๆได้ตามที่เราต้องการเลยดังนั้นถ้าเรามีพลังผลปีศาจผลนี้นะครับเราก็จะสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้แบบชิลๆซึ่งมันก็เหมาะมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยวอีกทั้งตอนไหนที่เราเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางหรือว่าเกิดอาการเหนื่อยล้าระหว่างเดินทางนะครับเราก็สามารถผลักเอาอาการเจ็บปวดและอาการเหนื่อยล้าออกจากร่างกายของเราได้อีกด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับข้อเสียของพลังผลปีศาจผลนี้ก็คือมันจะทำให้เรามีมือที่แปลกกว่าชาวบ้านทั่วไปเพราะจากที่มือเรามันเป็นมือมนุษย์มันก็จะกลายเป็นอุ้งตีนหมีไปโดยปริยายมาต่อที่ผลที่เจ็ดนะครับนั่นก็คือผลปีศาจสายพารามิเซียผลโอเปโอเปหรือว่าผลผ่าตัดที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถสร้างอาณาเขตวงกลมขึ้นมาและจัดการกับวัตถุที่อยู่ในนั้นได้อย่างอิสระโดยผู้ที่ครอบครองพลังผลปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือทราฟังกาดีวอเตอร์ลอซึ่งสำหรับพลังผลปีศาจผลนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายๆคนที่อยากได้มันมาไว้ในครอบครองอย่างแน่นอนเพราะด้วยพลังผลปีศาจผลนี้นะครับมันก็ทำให้เราสามารถไปหยิบของหรือว่าเคลื่อนย้ายตัวเองไปยังสถานที่ใกล้ๆได้แบบไม่ต้องเดินเลยซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะสำหรับคนที่ขี้เกียจเดินแบบผมนอกจากนี้พลังผลปีศาจผลนี้มันยังทำให้เราสามารถช่วยชีวิตคนอื่นแล้วก็ช่วยชีวิตตัวเราเองได้อีกด้วยเพราะเราจะเห็นได้ว่าพลังผลปีศาจผลนี้มันสามารถใช้ในการผ่าตัดและรักษาอาการป่วยให้กับคนป่วยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวอีกทั้งเรายังสามารถถักอมตะให้กับคนที่เรารักได้อีกด้วยแต่มันก็ต้องแลกมากับชีวิตของเราดังนั้นในส่วนนี้ก็ควรทำในตอนที่ใกล้ตายหรือว่าพร้อมตายแล้วเท่านั้น มาต่อที่ผลที่แปดนะครับนั่นก็คือผลปีศาจสายพารามีเซียผลโปเกะโปเกะหรือว่าผลกระเป๋าที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองมีร่างกายที่เปรียบเสมือนเป็นกระเป๋าโดเรมอนที่เขาสามารถเก็บอะไรไว้ในนั้นก็ได้โดยผู้ที่ครอบครองพลังผลปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือบราเมนโกซึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมมองว่าพลังผลปีศาจผลนี้มันมีประโยชน์ในชีวิตจริงนะครับก็เนื่องจากเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยกระเป๋ามันก็เป็นสิ่งที่โคตรจะสำคัญสุดๆไปเลยไม่ว่าจะเป็นการไปเรียนไปทำงานหรือแม้กระทั่งการที่เราไปเที่ยวล้วนแล้วแต่ก็ต้องใช้กระเป๋าด้วยกันทั้งนั้นนอกจากนี้ในบางครั้งถ้าเราเก็บของมีค่าไว้ที่บ้านมันก็อาจจะหายหรือโดนโจรขโมยไปก็เป็นได้แต่ถ้าเรามีพลังจากผลปีศาจผลนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นของมีค่าหรือว่าของที่เรารักเนี่ยมันก็จะไม่หายไปอย่างแน่นอนอีกทั้งเวลาที่เราไปไหนมาไหนเราก็ไม่จำเป็นจะต้องแบกกระเป๋าอีกต่อไปแล้วมาต่อที่ผลที่เก้านะครับนั่นก็คือผลปีศาจสายพารามีเซียผลคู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 หรือว่าผลทำอาหารที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้กลายไปเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารได้โดยผู้ที่ครอบครองพลังผลปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือสตูเซนซึ่งแน่นอนว่าสำหรับอาหารมันก็คือสิ่งที่สำคัญมากๆในการดำเนินชีวิตอยู่แล้วดังนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพลังผลปีศาจผลนี้มันก็น่าจะมีประโยชน์อย่างแน่นอนเพราะด้วยพลังผลปีศาจผลนี้มันจะทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ให้กลายไปเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารซึ่งแม้ว่าอาหารที่เราทำออกมามันจะมีรสชาติที่จืดชืดก็ตามแต่อย่างน้อยมันก็จะให้สารอาหารแบบครบถ้วนเลยดังนั้นสำหรับพื้นที่ไหนหรือว่าประเทศไหนที่อาหารไม่เพียงพอนะครับพลังผลปีศาจผลนี้มันก็จะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างแน่นอนอีกทั้งสำหรับใครที่รักสุขภาพหรือว่าเล่นกล้ามเนี่ยก็สามารถกินอาหารจากพลังผลปีศาจผลนี้แทนอาหารเสริมหรือว่าเวย์โปรตีนได้เลยมาต่อที่ผลสุดท้ายผลที่สิบนะครับนั่นก็คือผลปีศาจสายพารามีเซียที่ยังไม่เปิดเผยชื่อของจิวเวลรี่บอนนี่ที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถเพิ่มหรือลดอายุของใครก็ได้ตามที่เขาต้องการซึ่งสำหรับพลังผลปีศาจผลนี้นะครับหากใครไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นผมผมอยากได้อย่างแน่นอนเนื่องจากพลังผลปีศาจผลนี้มันจะทำให้เราและคนรอบตัวของเราไม่มีวันแก่เลยก็ว่าได้เพราะเราจะสามารถลดอายุของตัวเองและคนอื่นๆได้ตลอดเวลาคือเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มแก่แล้วนะครับเราก็แค่ลดอายุของตัวเองลงมาซึ่งมันก็จะทำให้เรากลายเป็นวัยรุ่นตลอดไปอีกทั้งเรายังสามารถใช้มันในการเปิดคลินิกความงามเพื่อใช้ในการหาเงินได้อีกด้วยก็จบกันมาแล้วนะครับกับสิบพลังผลปีศาจที่มีประโยชน์มากๆในชีวิตจริงซึ่งสำหรับใครที่ฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงเลยและสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ